โอเคค่ะ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราเจอน้องดาด้า ครั้งนี้เราก็ต้องไปหาน้องดาด้าที่สมาคมฟอร่าวิชเพื่อไปลงทะเบียนสไตลิสต์สักอย่าง ถ้าตอนนั้นให้อ่านครบถ้วนดีก็น่าจะประมาณนั้นค่ะ กด shift เพื่อวิ่งเร็วทำให้คุณเคลื่อนที่ได้เร็วหลังจากนั้นคุณก็เข้าสู่ระยะ cooldown
願いの平原、
ทั่วไป
河岸町。
วิทฟิลฟอร่าวิช
願い事にまつわる場所って感じかな。
ชื่อแบบนี้อาจจะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการอธิษฐานก็ได้ โอ้ <laughs> ขอโทษ มัวแต่อ่านซับ ขออภัยน้องเสียหัวใจไปหนึ่งดวง โอเค อันนี้คือคุณสามารถ teleport ระหว่างเสาวาร์ปในแผนที่ได้ หากคุณหมดสติระหว่างทางคุณสามารถเดินทางต่อได้จากเสาวาร์ปที่อยู่ใกล้ที่สุด กด F เพื่อเปิดใช้งาน ข้างอนุสรณ์สถานสมาคมสไตลิสต์ เปิดแผนที่ โอเค น้องก็จะเป็นตัวกำหนด quest ด้วย ไปตรงนี้ โอเคค่ะ ฮึบ ยังไงต่อ อะไร นี่มันอะไรกัน
あれは何？貴重なものかもしれないね。
ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่มีค่าชำระล้างก่อนที่จะเก็บขึ้นมาเถอะ
浄化して集めてみようよ。
อ๋อ โอเค ในการชำระล้างกดคลิกซ้ายเพื่อชำระล้างหยาดแรงบันดาลใจ หยาดแรงบันดาลใจ หยาดน้ำที่หยดลงมาจากมังกรขับขานบรรจุแรงบันดาลใจอันล้ำค่าที่สุด ไปกันต่อ ฮึบฮึบ โอ้ยน่ารักจัง ชอบ เฮ้ย น่ารักอ่ะ
なんだろう。
นี่มันอะไรนะ
おー。
อ๋อ บินหนีไปแล้วอ่ะ
飛んでいっちゃう。
เราก็บินได้เหมือนกันนะ
私たちも飛べるよ。おー。
อ๋อ น่ารักจังเลย ใช่ไหมทาโกะ น่ารักจังเลย ฮึบ เปิดตัวอลังการว่ะ สวยจัง ทาโกะมันบังกล้องอะ
あそこが河岸町ね。
ที่นี่คงจะเป็นฟอลวิสสินะ Infinity Nikki โอเคค่ะ ไปกันต่อ ออกเดินทางในดินแดนที่ไม่รู้จัก โอเค ได้รับ quest ใหม่ ตรอกฟอร่าวิช อ๋อ โอเค ดินแดนแห่งความปรารถนา โอ้ สวยจังเลย ไฮเดนเนี่ยไฮชอบดอกไม้นี้มากเลยค่ะ เอ้ย น่ารักจัง เหมือนชื่อไฮ โอเค เรามาเดินไปทั่วๆ เรื่อยๆก่อนแล้วกันค่ะ ไปที่ไหนต่อ ไปตาม quest ตาม mark ของน้อง ภาพสวยมากจริงๆ แบบวิวสมจริง แล้วก็ดูแบบฟุ้งฝันมากเลยอ่ะ น่ารักจังเลย แต่นอกจากงานภาพไฮก็ชอบงานเสียงมากเลยนะ แบบเพลงเพราะมากในทุกๆ cutscene เลยค่ะ แล้วก็รวมถึงเพลงบรรยากาศก็ดีมากๆเลย โอเค ไปกันต่อ อ๋อ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นสมาคมสไตลิสต์ที่เราตามหานั่นแหละค่ะ อ๋อ มีคนอาการโคม่าด้วย โอเค ได้จุดวาร์ป ประตูหน้าสมาคมสไตลิสต์ มา ฮึบ โอ้ <laughs> กดผิดขอโทษ <laughs> นี่ เกลียดท่าเปิดมากแบบ ท่ากระเทยมาก อ๋อ เรื่องรางวัลกิจกรรมพิเศษประจำปีนี้ของสมาคมสไตลิสต์ทุกแห่ง
今年度開催の特別イベントに関して、景品の申請と審査に関する注意事項。
ขั้นตอนการสมัครและอนุมัติมีดังนี้ ข้อ 1 ข้อ2
その1、
อ๋อ
36 まであるの？
มี 36 ข้อเหรอ ใครจะไปจำได้
ダダ。
ดาด้า คุณไหวหรือเปล่า
大丈夫？ただ大丈夫ない。
ไม่ไหวแล้ว
10 行以上の文字を読むと頭が痛くなるわ。
ฉันอ่านมานานจนปวดหัวปวดหลังปวดตาปวดสมองไปหมดแล้ว
今は
ช่างเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดีการต้อนรับสไตลิสต์ใหม่น่ะ
優秀な新人スタイリストを歓迎する方が大事よ。カガン町スタイリスト協会へようこそ、ニキ。
ยินดีต้อนรับสู่สไตลิสต์ฟอลล่าวิชนะนิกกี
まずはビアリーを受け取って。
้ ก่อนอื่นเลยนี่คือลูกแพรของเธอ
ビアリーを開いて
ขั้นแรกป้อนชื่อเล่นให้เป็ดลูกแพรของเธอก่อน
ニックネームを入力してみて。
ก็นึกว่าจะไม่ถามซะแล้ว แน่นอนว่า โอเคค่ะ ไปกันต่อ
これが
แต่นี่คือหน้าจอหลักของเป็ดลูกแพรดูเนียบดีใช่ไหมะอ๋อส่วนนี้คือหลักสูตรขั้นสูงของเราที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้สไตลิสต์หน้าใหม่เริ่มต้นได้อย่างรวดเร็ว
ビアリーのメインメニューよ。すごく見やすいでしょ？そうだ。これは新人スタイリストがすぐに上達するように考案されたステップアップ課題よ。コーデの練習中に困ったことがあったり、
ระหว่างการเดินทางถ้าเธอพบปัญหาหรือรู้สึกติดขัดเธออาจจะพบแรงบันดาลใจได้ที่นี่
何をすればいいかわからなくなった時は、ここに書かれた内容がヒントになるかもしれないわ。
อ่าฮะ เปิดหลักสูตรขั้นสูง โอ้ สไตลิสต์ต้องได้รับการพัฒนารอบด้าน เป็ดลูกแพรมีเครื่องมือที่มีประโยชน์มากมายที่ช่วยเหลือเธอได้ตลอดการเดินทาง
ビアリーにはとっても便利な機能がまだまだたくさんあるのよ。あとは自分で試してみてね。
ว่างๆก็ลองใช้ดูนะ
はい、
ตอนนี้เธอพร้อมแล้ว
登録完了。<laughs> 優秀な新人スタイリストが
<laughs> ไม่บ่อยนะที่ฉันจะได้ลงทะเบียนสไตลิสต์อายุน้อยที่ฉลาดและมีพรสวรรค์อย่างเธอ
うちのスタイリスト協会に登録してくれて嬉しいわ。ところで
อ๋อ โอ้จริงสิ
道中はどうだった？
เดินทางเป็นยังไงบ้างเจออะไรแปลกๆบ้างไหม
おかしなことはなかった？おかしな。
เจออะไร อ๋อใช่ เราเจอพวกสิ่งมีชีวิตสีฟ้าตัวเล็กๆบินไปมาในผ้าคลุมอันน้อยๆ
そういえば空飛ぶ青いマンタさんを見かけたわ。
น่ารักมากเลย
それは願いの神の眷属の願いの精霊ね。
นั่นคือพูดอธิษฐาน พวกเขาเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากเทพผู้ล่วงลับของวิชฟิลด์ที่เรียกกันว่าเทพอธิษฐาน
伝説では人々の願いを受け取って神に伝える存在だって言われてるわ。
ว่ากันว่าพวกเขาจะรวบรวมคำอธิษฐานและส่งต่อให้กับเทพอธิษฐาน
ああ、ロマンチックよね。
ฟังดูโรแมนติกนะ
なら
งั้นหมายความว่าคำอธิษฐานที่นี่มีโอกาสเป็นจริงมากขึ้นใช่ไหมะ
ここでは願い事も叶いやすくなるの？大昔はそうだったらしいけど、
เมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแต่เทพอธิษฐานได้จากเราไปแล้วล่ะ
願いの神はもう消えちゃったのよ。神々はこの大陸に
ย้อนกลับไปยังสมัยที่เหล่าเทพเดินอยู่ในท่ามกลางพวกเรา
実在したって言われてるんだけど、
พวกเทพยอมเสียสละตนเองในสงครามสวรรค์โดยต่อสู้กับปีศาจมืด
昔あった悪魔との戦いで多くの神が命を落としたの。
โชคดีที่พวกท่านทิ้งพลังสร้างสรรค์ไว้ให้เรา
残されたのは小さな地層の灯火だけ。
และสไตลิสต์อย่างเราก็จะนำประกายที่หลงเหลือจากเถ้าถ่านของพวกท่านมาใช้
そこから私たちスタイリストが生まれたのよ。
ฟังดูสวยงามมาก
そう
เหล่าสไตลิสต์ที่มีมาแบบนี้นี่เองแต่มันไม่ง่ายเลย
だったんだ。初めは大変だったらしいわ。
มีอุปสรรคมาโดยตลอดเส้นทางของสไตลิสต์มีจุดหักเหมากมาย
今でもそうだけど、スタイリストの修行は決して楽じゃない。
มีแค่เราเท่านั้นที่สามารถสร้างชุดความสามารถพิเศษเหล่านั้นได้เป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่
スキルコーデがもたらしてくれる力には相応の責任が伴うの。
ถ้าเธอมีปัญหาอะไรมาหาฉันได้เลย
何か困ったことがあったら教えてね。
ฉันยินดีช่วยเสมอ
喜んで手を貸すわ。
ขอบคุณเนาะ
それじゃあダダ、
ดาด้า
ミラクルセットコーデって知ってる？
คุณเคยได้ยินเรื่องชุดปาฏิหาริย์มาบ้างไหม
探してるんだけど、
เรากำลังหาชุดที่ว่านั่นแต่เราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี
全く手がかりがなくて。ミラクルセットコーデ、
ชุดปาฏิหาริย์เหรอ
どこかで見たことあるような。
ฉันว่าฉันเคยอ่านเรื่องนี้ที่ไหนสักแห่งมาก่อนอ๋อ
そうだ、願いの平原の図鑑。
ในสารานุกรมวิชฟิลด์
図鑑？
สารานุกรมเหรอ มันคือสารานุกรมชุดที่ฉันช่วยทำขึ้นร่วมกับบีบี
旅でここに立ち寄ったキロさんと私、あとペペで協力して作ったのよ。
และก็คิโลมังกรขับขาน
願いの平原で
ในนั้นรวบรวมเสื้อผ้าทั้งหมดที่เราพบในวิชฟิลด์
今まで見つかったすべてのセットコーデの情報を集めたの。
ถึงมันจะยังอยู่ในช่วงทดลองเบต้า
テスト版だけど
แต่ก็มีคุณสมบัติทุกอย่างที่เธอต้องการเลย
ビアリーにインストールしたから使ってみて。
มันอยู่ในเป็ดลูกแพรของเธอลองเปิดดูสิ
これが図鑑よ。
นี่คือสารานุกรม โอเค
図鑑の情報を埋めていくと
การอัปเดตสารานุกรมจะเพิ่มการประเมินคะแนนให้เธอและสมาคมสไตลิสต์จะให้รางวัลสำหรับการพยายามของเธอ
評価が上がって、協会から豪華な報酬がもらえるのよ。これが衣装図鑑。
นี่คือสารานุกรมชุด
研究資料をもとに
เราได้จัดหมวดหมู่ทุกสิ่งตามเรื่องราวแล้ว
衣装を物語ごとに分類してまとめてあるの。
เธอสามารถสลับหมวดหมู่ได้ที่ด้านล่าง
下で切り替えることもできるわ。
โอเค ฮึบ นิกกี้
ニキ、
นี่มันชุดปาฏิหาริย์
ミラクルセットコーデだ。
หรอ เธอจำได้หรอ ฉันไม่เห็นจำได้เลย เราหมดหนทางแล้วไม่มีอะไรเกี่ยวกับชุดปาฏิหาริย์เลย
これじゃどこを探せばいいかわからないよ。前向きに考えよう。
เฮ้ยลองมองในแง่ดีสิถึงแม้ว่าเราจะต้องใช้ความพยายามในการค้นหาตำนานโบราณมากกว่านี้
存在するってことは分かったんだもの。問題はそれが大昔の伝説ってことだけど。
แต่เราก็ได้รู้ว่าชุดปาฏิหาริย์มีอยู่จริงนะ
神々の時代の伝説は
จริงๆแล้วมีประเพณีวิทฟิลมากมายที่สร้างจากนิทานจากยุคแห่งเทพเจ้า
今も願いの平原の伝統として受け継がれているのよ。
ถ้าเธอลองหาดูเธออาจจะเจอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็ได้นะ
それを調べていけば手がかりがつかめるかもしれないわ。じゃあ今やるべきなのは
ถ้าอย่างนั้นเราควรจะไป
願い事ね。
อธิษฐานไงล่ะ ฮะ
河岸町には
ไม่ว่าจะอธิษฐานเรื่องความรักการงาน
願いの種類に応じた願い事スポットがあるの。
หรือขอให้บริงตกมาจากฟ้า
でも初めて来た人なら
ฟอราวิชก็ช่วยได้
教会の向かいにある
ไหนๆเธอก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก
大樹の広場の
ลองไปชมพฤกษาพรใหญ่ที่จัตุรัสพฤกษาพรใหญ่ดูสิ
願いの大樹でするのがおすすめよ。でも先にスタイリストから
แต่เธอต้องใช้ไอเทมอธิษฐานด้วยนะเอ๊ะ
願い道具を買わなきゃ。
ฉันไม่แน่ใจว่าวันนี้จิโอวันนี่เปิดร้านหรือเปล่าด้วย
ジョバンニの店今日は開いてるかな。スタイリストが
สไตลิสต์ขายไอเทมอธิษฐานด้วยเหรอคะ
願い道具を売ってるの？
สิ่งของมันไม่ได้ตกลงมาจากฟากฟ้าหรอกนะ
スタイリストにも生活があるもの。ジョバンニは普段
เราเองก็ต้องเลี้ยงตัวเองด้วย
日中に大樹の広場で出店しているわ。
จิโอวันนี่ขายกระดาษขอพรตอนกลางวัน
彼の願いの鶴紙は
มันเป็นวิมแท็กประมาณนึงปกติเขาจะอยู่ที่จัตุรัสพฤกษาพรใหญ่นะ
願い事にも使える奇想道具なのよ。奇想力が願い事に
อ๋อพลังสร้างสรรค์คือสิ่งที่ช่วยติดปีกให้กับคำอธิษฐานของเรานี่เอง
羽ばたくための力を与えてくれるの。とにかく
ยังไงก็เธอต้องไปลองดูนะ
試してみてね。
โอเค สไตลิสต์สำหรับเมืองนี้ก็คือทุกอย่างเลย สำหรับคนที่สร้างสรรค์ทุกอย่างในเมืองนี้คือสไตลิชหมดเลย ไม่ใช่เรื่องแค่แบบทำเสื้อผ้าอย่างเดียว ติดตามดาด้าแล้ว คุณเพิ่มเพื่อนแล้วเปิดเป็นเป็ดลูกแพรของคุณ นี่น่ะเหรอ ดูรายชื่อเพื่อนของคุณที่นี่ ไงนิกกี้ นี่คือบัญชีเป็ดลูกแพรของฉัน ตอนนี้เราสามารถคุยกันได้ทุกเมื่อแล้ว ยังมีเอกสารอีก2กองที่ต้องจัดการให้เสร็จ แต่อย่าลืมสำรวจฟอลลาวิชขณะที่คุณอยู่ที่นี่ด้วยนะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ได้เลย ทำต่อได้ ฉันจะสำรวจต่อไป โอเคไปกัน ฟิว ฮึบ โอ้ โอ้ detail ในเมืองน่ารักมาก เรียนรู้การจัดสไตล์ขนาดกระโดดไปตามช่องบนตารางสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์มาก เธอก็สนใจลองสร้างตารางสร้างสรรค์เหรอ หลังจากที่เด็กๆได้ลองเล่นกันแล้วผู้ใหญ่ก็ลองเล่นบ้าง อันนี้น่ะเหรอ ถึงตาฉันหรือยัง สนุกจังเลยการกระโดดลงบนช่องต่างๆ ยังจะทำให้เธอเปลี่ยนไปใส่ชุดต่างๆได้ด้วย อยากลองดูไหมล่ะ เธอจะต้องดูดีแน่ถ้าได้ใส่ชุดในตารางพวกนี้ อ่ะ ลองลองลอง น้องเขาชวน ดูน่าสนุกมาก ฉันอยากลองนะ โอเค งั้นเธอค่อยลองตอนที่ฉันเล่นเสร็จแล้วกันนะ โอ้ อึบ เอ้ย น่ารักนะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ มันก็เป็นแบบ detail น่ารักน่ารักใน map นะ น่ารักจังเลย โอเค พอแล้ว เราควรไปทำ quest ต่อ แต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วเราสามารถคุยได้ทุกคนเลยนี่
คุณยายบอกว่าร้านของเรามีโบถักของแท้และดั้งเดิมที่สุดในฟอร์วิสเลยนะ เข้ามาดูหน่อยมา
เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหนูขอทำ quest ก่อน เดี๋ยวไม่จบ อือฮึบ
長く苦しい冬の風、
เนี่ยเหรอ
สายลมแห่งฤดูหนาวส่งเสียงโหยหวนไม่หยุดหย่อนจนกระทั่งเทพในคำทำนายมาถึง
それは約束の神がこの地に降り立つまで続く。
โหหล่อมากพ่อหนุ่ม หล่อมาก หล่อเกิน
故に
เมื่อนั้นดินแดงแห้งแล้งจึงได้เห็นการถือกำเนิดของออโรซานกกระเรียงกระดาษ
金バラは荒野に咲き、折り鶴が
เหล่านี้ก็แบกรับคำอธิษฐานเล็กๆไว้
ささやかな願いを乗せて飛び立つ。
น่ารักเชียว
あれ、どうしたの？
นิกกี้เป็นอะไรไปหรอ
私は平気だけど、
ฉันสบายดี
インフィニティハートが
แต่หัวใจอินฟินิตี้เรื่องราวมันสวยงาม
綺麗なお話なのに。
แต่ทำไมฉันรู้สึก
どうして胸が痛くなったの？
เจ็บปวดกันนะ
เฮ้ยผู้ชายมา ผู้ชายมาหาเรา
大丈夫ですか、
มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
お嬢さん。
เธอดูไม่สบายใจเลย
すみません。
ขอบคุณค่ะ
大丈夫です。
ฉันสบายดี ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงรู้สึกอ่อนไหวนิดหน่อยกับเรื่องราวนั่น
お話を聞いているうちに、なんだか無性に悲しくなってしまって。
あなたはもしや
เป็นคนเห็นอกเห็นใจก็ดีนะ
スタイリストですか？
ว่าแต่เธอเป็นสไตลิสต์เหรอ
はい、ニキと言います。
อ๋อใช่ค่ะ
今日スタイリスト協会に登録したばかりの新人ですけど。
ฉันชื่อนิกกี้ฉันเพิ่งเข้าร่วมสมาคมสไตลิสต์วันนี้
新人の方でしたか。
สไตลิสต์ใหม่นี่เอง
あなたの感覚は正しい。
สัญชาตญาณของเธอถูกต้องแล้ว
願いの平原の物語にあるのは
เรื่องราวของวิทฟิลไม่ได้มีแค่ช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์
光のような側面だけではありません。
แต่มีช่วงเวลาที่มืดมิดอันยาวนาน
終わりなき暗闇や冷たさ、
ทุกสิ่งจางหายไปตามกาลเวลา
時の流れによって消えゆくすべて、
ทั้งความขัดแย้ง น้ำตา
紛争、
และความตาย
涙、そして滅亡があるのです。故に悲しく、
มีความสวยงามแต่ก็มีความโศกเศร้าอยู่ด้วย
そして美しい。
そうなんですね。
ขอบคุณที่เล่าให้ฉันฟังนะคะ
もう大丈夫？
นิกกี้ เธอรู้สึกดีขึ้นมา
だいぶ良くなったよ。
ไม่เป็นไรแล้วโมโมฉันโอเคแล้ว
ありがとう、モモ。
เฮ้ย คุยกับผู้ชายแล้วดีขึ้นเลย นิกกี้เธอก็ไม่ธรรมดานะ
カガン町は初めてですか？
เธอมาที่นี่ที่ฟอร์ลวิชเป็นครั้งแรกหรือเปล่า
はい。モモと旅をしている途中で、
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่พวกเรามาไกลจากบ้านขนาดนี้
ちょっとした縁があってカガン町に来たんです。
มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นและเราก็มาอยู่ที่นี่
ならばこれを差し上げましょう。
กระดาษขอพรนี่เป็นของเธอแล้ว
え、
โอ๊ะ ให้ฉันเหรอคะ
私に？
初めて訪れた方にはこの鶴紙を差し上げるようにしているのです。
เวลาที่ฉันเจอคนหน้าใหม่ในฟอร์ลวิช ฉันจะมอบของขวัญให้พวกเขาเป็นกระดาษขอพร
これは願いの神からの祝福だと思ってください。
ถือซะว่ามันเป็นพรของขวัญจากเทพอธิษฐาน
私が作ったのは
ของที่ฉันทำขึ้นเป็นแค่ของจำลองเท่านั้น
単なるレプリカ。基礎力を使わなければ
พวกมันยังคงต้องการพลังสร้างสรรค์เพื่อที่จะกลายเป็นนกกระเรียงกระดาษ
折り鶴にはなりませんし、伝承ほどの力もありませんが。
ไม่ได้มีเวทมนต์เท่ากับกระดาษขอพรในตำนานหรอก
でもみんなに人気ですよね。
แต่ทุกคนก็ชอบพวกมันนะคะ
ええ、私は恵まれています。
คงจะแค่โชคช่วยละมั้ง
ガリオさん。
คุณกาลิโอ
ごめん、ジョバンニ。
ขอโทษด้วยนะจิโอวานนี่
前に予約した鶴紙だけど、
ฉันไม่อยากได้กระดาษขอพรแล้วที่ฉันเคยสั่งก่อนหน้านี้ช่วยขายต่อคนอื่นแทนก็แล้วกัน
いらなくなったから誰かにあげてくれ。それじゃあ、
ฉันต้องไปแล้วไว้เจอกันนะ
用事があるから。
เอาเฉย แคนเซิลเฉย
妙ですね。
น่าแปลกแฮะ
え？
ทำไมเหรอคะ
ああ、
เปล่าหรอก
ガリオさんは
กาลิโอเป็นลูกค้าประจำตั้งแต่ฉันเริ่มขายกระดาษขอพร
昔からごひいきにしてくれるお得意さんなんです。
แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะไม่ได้ขอพรน่ะ
今日は願い事をする気分ではないのでしょうか。
พรเขาอาจจะสำเร็จไปแล้วก็ได้ไง
大丈夫です。
ยังไงก็เธอต้องจริงใจกับคำอธิษฐานของเธอนะ
心から願わなければ願い事も叶わないでしょうから。
ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นจริง
あなたは試したくて仕方ないようですね。
ดูเหมือนพวกเธอทั้งคู่คงไม่อยากรอแล้วล่ะ
どうぞ、それを持ってください。
นั้นรับนี่ไปสิ
願いの大樹の木陰で
ไปที่พฤกษาพรใหญ่เขียนคำอธิษฐานของเธอลงบนกระดาษ
願いの鶴紙に願い事を書くのです。
มันจะกลายร่างเป็นนกกระเรียงกระดาษแล้วบินจากไป
そうすれば折り鶴となって羽ばたいていきます。
อ๋อ โอเค โอเค ได้เลยพ่อหนุ่ม ไม่ยาก ไม่ยาก กระดาษขอพรวิมเทคที่สร้างขึ้นมาจากจิโอวานนี่ เขียนคำอธิษฐานลงแผ่นกระดาษแล้วกระดาษขอพรจะพับเป็นนกกระเรียงกระดาษ โอเค ซึ่งพฤกษาใหญ่ก็คือต้นไม้ต้นนี้เหรอ อ๋อ สวยจัง อ๋อ
お姉ちゃんってば。
ขอโทษนะครับพี่สาว
私のこと？
โอ้ สวัสดี
私はニキだよ。
พูดกับฉันอยู่เหรอ ฉันชื่อนิกกี้นะ
うん。それと、
สวัสดีครับ ผมแค่อยากจะบอกว่า
ぽっちゃりしてるかわいい猫ちゃんも。
ดูเจ้าแมวอ้วนตัวนั้นสิ น่ารักจัง เฮ้ย บ่อ้วน ค่อยบ่อ้วนเด้อ
ジン、
<laughs> ไม่เอานะจีน
用件。
มีสมาธิหน่อยสิ
そうだった、ニキお姉ちゃん、願い事をするならちょっと待って。
อ๋อใช่พี่นิกกี้ขอโทษครับแต่พี่ค่อยอธิษฐานทีหลังจะได้หรือเปล่า
紐がちょっと傷んでるから、
พี่โนนอยสังเกตเห็นเชือกเก่าบางเส้นที่ใช้แขวนขวดอธิษฐานจำเป็นต้องเปลี่ยนเชือกพวกนั้นแล้ว
願いの瓶が落ちちゃうかもって、ののいお姉ちゃんが言ってた。当たったら、
เพราะถ้าเชือกมันขาดขึ้นมาขวดอธิษฐานอาจจะตกใส่คนก็ได้
とっても、とっても痛いよ。
หรืออาจจะตกแตกแต่ถ้าเกิดว่าพวกมันตกลงมาทันทีที่มีคนขอพรแล้วขึ้นไปแขวนแล้วก็ต้องแย่แน่ๆเลย
それに、入れたばかりの願い事が落ちちゃったら残念だろうし。確かにそうね。
ฉันมั่นใจว่าเธอพูดถูกฟังดูแย่จริงๆ
でも、そのののいお姉ちゃんって？
ว่าแต่โนนอยนี่ใครเหรอ
ののいお姉ちゃんは
พี่ไม่รู้จักเธอหรอกเธอเป็นผู้ดูแลฝึกหัดของโกดังแห่งฝัน
願いの夢倉庫の見習い管理人だよ。みんなのお願いをまとめて
เธอรวบรวมคำอธิษฐานของทุกคนและเก็บไว้ที่นั่นเป็นงานที่เจ๋งที่สุดในฟอร์วิสเลยโอะ
倉庫にしまう大切なお仕事で。そうだ、僕が昨日見た夢の中でも。
เมื่อคืนผมฝันด้วยนะ
夢の中？
งั้นเหรอ ฝันเรื่องอะไรล่ะ
ジー要件。
จิน ไม่เอานะ
わかってるよ、
อ๋อใช่ขอโทษทีลูบี้
ルビー。とにかく、
ยังไงก็ตามวันนี้พี่โนนอยควรที่จะเปลี่ยนเชือกที่ชำรุดพวกนั้น
ののいお姉ちゃんが紐を交換しに来るはずだったんだけど、朝見た時は調子が悪そうだったから。
แต่วันนี้เธอดูเหนื่อยมากแต่เธอแดงก่ำไปหมดเลย
仕事は大事だけど、
ถึงแม้ว่าเธอจะมีงานที่สำคัญมากแต่เราปล่อยให้เธอทำงานในสภาพนั้นไม่ได้หรอก
調子が悪い日は休まないとね。
เราทำไม่ได้
だから、そのののいお姉ちゃんの代わりに、
เพราะงั้นเธอกับลูบี้เลยบอกให้เธอพักผ่อนแล้วก็รับหน้าที่เปลี่ยนเชือกใหม่ให้แทนใช่ไหม
あなたたちが紐を編むことにしたの？ああ。
ว้าว
ニキお姉ちゃんも、
พี่นิกกี้พี่มีเวทมนต์สร้างสรรค์พิเศษที่ทำให้อ่านใจพวกเราได้ใช่ไหมะเหมือนกับพี่โนนอยเลย
ののいお姉ちゃんみたいに心の声が聞こえる気相術を持ってるの？<laughs>
<laughs> มีสิเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ
そうかもね。でも私は
แต่พลังของฉันหายไปเป็นครั้งเป็นคราว
たまにしか聞こえないの。
เพราะงั้นเลยไม่เก่งเท่านอนอย
ののいお姉ちゃんの気相術だと
นอนอยได้ยินความคิดของเธอตลอดเลยหรือเปล่า
いつでも聞こえるの？うん。
อ่าฮะใช่แล้วเธอได้ยินแม้กระทั่งคำอธิษฐานที่พวกเราเก็บไว้เป็นความลับเลยล่ะ
心の中でこっそりお願いしてもバレバレなんだ。それでね、一人で寝る時も怖くないように、
ผมเคยอธิษฐานว่าให้ผมมีความกล้าที่จะนอนคนเดียวตอนกลางคืนได้พี่น้อยๆเลยสอนเพลงให้ผม
ののいお姉ちゃんが歌を教えてくれたんだ。短い歌だけど、
ถึงจะเป็นเพลงสั้นๆ
夜に口ずさむと怖くなくなる
แต่มันก็ได้ผลดีเหมือนเวทมนต์เลย
の。それでね。
มันร้องว่า
ジン、紐の材料が足りない。
จิน วัตถุที่เราใช้ทำเชือกหมดแล้วนะ หาเป็นไปได้ไงอะเราใช้เวลา 3 ชั่วโมงเต็มเพื่อรวบรวมไหมพรมปุกปุยเลยนะ
足りないの？ワンワンの毛糸玉を3 時間も集めたのに。2時間半くらいケイトワンワンと吠え合ってたでしょ。
ก็ส่วนใหญ่เธอเอาแต่กิ้งไปมาแล้วก็เห่าใส่ปุกปุยไม่ใช่เหรอ เห่าใส่
ごめんってば。
ขอโทษด้วย
でも
แล้วตอนนี้เราจะทำยังไงดีอ่ะ
困ったね。手伝うわ。
ฉันช่วยได้นะฉันเองก็เป็นสไตลิสต์
私だってスタイリストだもの。
ฉันลองใช้พลังสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาของเธอได้
思想力を使えばきっとなんとかなるわ。ありがとう、ニキお姉ちゃん。
ขอบคุณมากนะพี่นิกกี้
ルビー、材料はどれくらい足りないの？
เราต้องการวัตถุอีกเท่าไหร่นะลูบี้
ワンワンの毛糸玉1個。
เราต้องการไหมพรมปุกปุยอีกแค่อันเดียว
ワンワンの毛糸玉は毛糸ワンワンから手に入るよ。
พี่สามารถรวบรวมสิ่งนั้นได้ไม่ยากจากปุกปุย
毛糸ワンワンはふわふわで雲みたいな触り心地なんだ。
พวกมันขนนุ่มมากๆพวกมันขนฟูที่สุดในโลกเลย
わかった。
ไม่มีปัญหา
任せて。
เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ใจดีซะด้วยนิกกี้
ニキ、手に入れる方法は思いついたの？
นิกกี้ เธอรู้วิธีหาไหมพรมปุกปุยจริงๆหรอ แน่นอนอยู่แล้วฉันใช้หัวใจ infinity เพื่อรับชุดดูแลสัตว์
うん。インフィニティハートでひらめいたブラッシングコーデを作って、
และระหว่างที่ฉันดูแลพวกมัน
動物をお手入れすれば手に入ると思う。
ฉันก็จะเก็บขนของพวกมันไว้ด้วย อ๋อ แล้วน้องก็ร้องอยู่นี่ ไม่ไปช่วยด้วยกันเหรอ <laughs> โอเค มันเป็น quest เราเนาะ พี่นิกกี้ พี่มีไหมพรมปุกปุยบ้างไหม พอพี่ได้มาแล้วเราจะเริ่มทำเชือกกัน โอเค เดี๋ยวพี่สาวไปหามาให้นะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับ part ที่2ก็คงประมาณนี้ เพราะให้หมดแรงแล้ว <laughs> ให้ไม่ไหวแล้วค่ะ มันค่อนข้างใช้พลังงานเยอะมากๆเลย ยังไงก็ตามขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ชอบกันไหม ถ้าสมมติว่าไฮจะทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อจะติดตามกันไหมช่วยบอกไฮด้วยนะ ก็ขอให้วันนี้และวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายบาย ฝันดีล่วงหน้านะ เจอกันค่ะ